ต่อยน่าจะสักเดือนมิถุนาใช่ไหมครับ
ใช่
พอจะบอกรายละเอียดแบบแย้มอีกนิดนึงครับว่าเกี่ยวกับรายละเอียดของรถถัง อันนี้เช่นต่อยกับนักชกสัญชาติไหนต่อยกับใครพอจะบอกเราได้ไหมครับ
โอเค <coughs> บอกไม่ได้แต่คือแบบยังไม่ออกข่าวประมาณอาทิตย์หน้าหรือว่า2 อาทิตย์เราจะออกข่าวที่รถถังแต่มันเขา คู่ชกของสองคนมันโอเคอยู่แล้ว ที่ Impact Arena เดือนที่ 6 วันที่ 8 แล้วก็ตอนนี้ทาเครุกับรถถังพยายามจัดปีนี้ด้วยที่โตเกียว อันนี้ไฟใหญ่มาก ทุกคนอยากดู <coughs> แต่ ไม่รู้นะรถถังตอนนี้เป็นมือมัน100%แต่ ตอนเขา เดือนที่ 6 วันที่ 8เขาจะออกอาวุธแบบเหมือนก่อนมันไม่รู้นะต้องดู
เมื่อกี้บอสบอกรถถังจะลงที่8อันนี้แสดงว่าที่เมืองทองเนี่ยจะได้เห็นรถถังสแตมตะวันฉาย
ใช่ ใช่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 มันทุกคนคนไทยต้องซื้อตั๋ววันนี้นะไอ้พรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่ซื้อตั๋ว100%นี่อันนี้นี่แบบเพราะว่ายังไม่ออกรายการใช่ไหมทั้งหมดคู่ทั้งหมดใช่ไหมแต่ไอ้โจไอ้บอกอยู่อันนี้เป็นมัน best of the best แบบมันกว่าคืนนี้ ใหญ่กว่าคืนนี้
พูดถึงแล้วให้บอสพูดถึงคู่ตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิหน่อยครับภาคที่2เนี่ยเป็นกติกามวยไทย มุมมองของบอสรูปเกมครั้งนี้ครับ
จอห์นใครนะ
โจครับที่เจอกับ
โอ้จอห์นนอตวุฒิกับทอนชัยอันนี้
ครับผม
ในคิกบ็อกซิ่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งสไตล์ของณัฐวุฒิมันเหมาะ ใช่ไหมแล้วก็ตะวันชัยมันไม่เหมาะ แต่ในมวยไทย มีอาวุธหลากหลาย แล้วก็ผมว่าตะวันชัยจะได้เปรียบตอนนี้ตอนได้เปรียบ เพราะว่ามัน มีหลายอาวุธในคิกบ็อกซิ่งมันต้องมีความเร็ว แล้วก็ต้องออกหมัดเร็วๆ ตะวันชัยเป็นคนที่มวยฝีมือหน่อย แต่ในมวยไทยแบบมันจะออกอาวุธศอกแบบนี้แบบ ถ้าเกิดโจมันมาใกล้กันไป